สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ adpok ก็จะพามาดูคอมหุ่นยนต์แต่งเต็มนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้คอมสวยๆเท่ๆไม่เหมือนใครเน้นแบบโชว์ไฟด้วยนะครับ adpok ก็จัดให้เลย อยากได้เมนบอร์ดตัวท็อป CPU ตัวท็อปนะครับไม่ค่อยได้เน้นเล่นเกมเน้นฟังเพลงนะครับโอ้โห คอมเน้นฟังเพลงต้องจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรออ่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆกันครับ นี่เป็นไง แรม 4 แถวชุดน้ำ ROG เมนบอร์ด MSI ตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดสเปคทั้งหมดกันนะว่ามีอะไรบ้างครับโอ้โหดูดิ สายไฟแต่งโคตรสวยนะครับ power supply มีไฟด้วยนะครับ ถ้าดูดีๆ เห็นไหม ด้านหน้าครับ พัดลมดูดลมเข้าไประบายความร้อน 1 ตัว ด้านหลังอีก 4 ตัวนะครับหม้อน้ำอีก พัดลมหม้อน้ำ2แล้วก็ด้านหลังอีก 2 เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะ พามาดู อุปกรณ์สเปคต่างๆ กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัวหลักกันเลยนะครับ ในส่วนของ CPU ตัวนี้จะเป็นตัว i9 Gen 13 เลยนะครับ ตัวท็อปนะบอกเลยว่าสามารถทำงานได้ทุกรูปแบบนะครับผมงานตัดต่อวิดีโอ งาน render หนักๆ หรือว่าเล่นเกมนี่คือสบายหายห่วงมากๆเลยนะครับ ใช้งานได้โอ้โห 5 ปี 10 ปี ใช้จนกว่าจะพังนะครับ เหลือเฟือครับผมตัวนี้ ในส่วนของแพ็กเกจนะครับ นี่ก็จะมาแบบเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบ เวเฟอร์นะ เห็นไหมมันก็จะมีโลโก้ Intel ใส่เข้าไปในเครื่องแล้วนะครับ กับ CPU i9 ตัวนี้นะครับ ใช้กัน ยาวๆนะครับ อยู่ข้างในอยู่ใต้บล็อกน้ำ ROG ตัวนี้นะครับอ่ะต่อมาครับผมในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นแรม 16 กิก 2 ตัวนะครับ 32 กิก bus 3200 นี่ก็ ใส่ไปแล้วไฟจะเห็นสวยงามเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สีขาวนะครับ คุมธีม ต่อมานะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่ค่อยได้เก็บข้อมูล ก็ใช้เป็นความจุ 500 กิกก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ นี่ ช่วยให้คอมเปิดเครื่องไวโหลดโปรแกรมไวมากๆเลย ต่อมาในส่วนของตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ ROG Strix 2 240 ARGB ครับ นี่บอกเลยว่าสวยงามครับผม ใครเห็นก็กรี๊ดนะครับ ดูครับ เป็นรูปตา ROG สีขาวแล้วก็ข้างบนครับ หม้อน้ำสีขาวแล้วก็ พัดลมนะ แล้วก็ซิงค์ไฟ เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บเห็นไหมไฟก็เปลี่ยนทั้งหมดนะ แต่จะเปลี่ยน ในส่วนของตัวโลโก้กับตัวตรงนี้ต้องไปเปลี่ยนในตัวโปรแกรมนะครับ ก็แยกกันไว้ เอาละต่อมาครับการ์ดจอก็เป็นตัวสีขาวครับผม RTX 3050 สามารถปรับสูตรได้หลายเกมนะแล้วก็ใช้ DLSS ช่วย Boost Frame Rate นะครับสามารถเล่นได้ลื่นๆเลยนะอ่ะต่อมาครับในส่วนของ เมนบอร์ดเป็นตัว MSI MPG Z790 8 Wi-Fi DDR4 นะครับตัวนี้ก็ รับ Wi-Fi รับบลูทูธได้ในตัวเลยนะครับภาคจ่ายไฟ 16+1+1 นะครับก็ ภาคจ่ายไฟรองรับกับ CPU ที่กินไฟหนักๆนะครับแล้วก็ shield ในการระบายความร้อน M.2 นี่ให้มาแบบแน่นๆเลยนะครับนี่ ระบายความร้อน M.2 ตั้งแต่แถวบนจนถึงแถวข้างล่างเลยนะครับดูดิเห็นไหมไม่ต้องกลัว M.2 ร้อนเลยแล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งาน M.2 ด้วย ต่อมาครับ ในส่วนของ PCIe ก็เป็น Gen 5 แล้วมี รองรับ Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 5.2 นะครับ Premium Thermal Design นะครับ พวกภาคจ่ายไฟต่างๆใหญ่ๆเลยครับผมช่วยให้ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟได้ดีมากยิ่งขึ้นนะทำให้ตัว เมนบอร์ดจ่ายไฟให้ CPU ได้อย่างเสถียรเลยแล้วก็ รองรับ bus แรมที่สูงขึ้นแล้วก็มี Audio Boost 5 ด้วยนะผมแรม 2.5 นะครับระบบเสียง ดูครับแบบจัดเต็มเลยนะครับด้านหลังนี่มีปุ่มเคลียร์ CMOS มีปุ่ม Flash BIOS สามารถต่อจอเพิ่มได้อีก2หน้าจอผมด้านหลังเมนบอร์ดนะครับ ถือว่าสุดครับผมตัวนี้เข้ากันมากเลยสีขาว ต่อมาครับในส่วนของ Power Supply ก็เป็นตัวนี้นะครับ750 วัตต์ ARGB มีไฟ RGB ข้างใต้ตัวเครื่องด้วยผมไฟ RGB แบบจัดเต็มนะตัวนี้ก็รับประกัน10 ปีในส่วนของตัว ชุดน้ำก็6 ปีนะครับขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์นะครับบางตัวก็ประกัน lifetime อย่างเช่นแรมเนี่ยประกันจนกว่าจะเลิกผลิตตัวนี้ก็ประกัน10 ปีนะครับหม้อน้ำประกัน6 ปี พวก SSD อะไรพวกนี้การ์ดจอก็ประกัน3 ปีขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์นะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งทั้งหมดนะครับลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลย นะครับส่วนเครื่องนี้จะเร็วแรงแค่ไหนนะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันอีกทีนะครับ สวยงามเลย นี่ ประมาณนี้เป็นไงสวยไหม เห็นแต่ป๊อปประกอบคอมตู้ปลาแต่งเต็มใช่ไหมครับตอนแรกก็เสนอลูกค้าไปแล้วแหละว่าสนใจไปคอมตู้ปลาไหมแต่เขาบอกว่าอยากได้ทรงแปลกๆเท่ๆไม่เหมือนใครนะครับนี่ตัวนี้ก็ผมว่าก็สวยงามลงตัวเลยนะครับคอมหุ่นยนต์ สีขาวนี่ครับ งบก็จะตกอยู่ประมาณถ้าสเปคแบบนี้นะที่ผมพูดเนี่ยที่ผมพูดเลยสเปคจะตกงบจะตกอยู่ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาทนะครับแต่ถ้าคุณลดสเปค CPU เหลือแค่ i3 หรือไม่ก็ i5 ก็ลดลงหลายหมื่นอยู่นะครับก็อาจจะอยู่ประมาณ 50,000 ต้นๆนะครับหรือถ้าไม่เอาชุดน้ำ ROG ก็เป็นชุดน้ำตัวเริ่มต้นธรรมดาก็ได้เพราะว่าชุดน้ำ ROG เนี่ยมันแพงเมนบอร์ดตัวท็อปก็แพงแรม4แถวก็แพงนะครับ ยังไงก็ถ้าอยากได้คอมหุ่นยนต์แต่งเต็มแบบนี้แต่มีงบ 30,000 40,000 ก็ทักมาคุยกันครับเดี๋ยวจะลองจัดให้ว่ามันจะได้ออกมาสเปคประมาณไหนเนาะถ้าสนใจกดลิงก์ทักมาเพจแอดป๊อกได้เลยหรือว่าจะทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับลง Windows ลงเกม ให้พร้อมเล่นนะครับมีเก็บเงินปลายทาง รับบัตรเครดิตรับดิช็อปรับ ShopeeSPayLater สะดวกช่องทางไหนสามารถทักมาได้เลยนะครับออกใบกำกับภาษีได้เนาะ โอเคครับผมประมาณนี้เลย เป็นไงสวยไหมครับ โอเคครับผม ฝากแล้วแอดป๊อกด้วยนะครับมีงบตั้งแต่หลักหมื่นต้น จนไปถึงหลักแสนนะครับมีงบเท่าไหร่ทักมาได้เลยครับ